สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ ตามพิงมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะ จะมารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ 1.5V ปี 2016 นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 300,000 นะคะ 95,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคุณลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องรถกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นโลโก้ Honda นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ด้านล่างนะคะ กระจังของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็กระจังหน้าด้านล่างของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 นะคะ แม็กขอบ 15 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดกับตัวถังรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ Honda City 1.5V ปี 2016 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบอนเงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งค่ะที่ราคา 395,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้พิงบอกได้เลยนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชั่นฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้าสำหรับตรงนี้นะคะเป็นระบบกันลื่นนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้าเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD USB นะคะ ได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ body two-tone จะเป็นสีครีมนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสีครีมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะยังไม่พอนะคะ จะมีลำโพงเล็กๆนะคะ อยู่ตรงข้างๆ ตรงมือจับตรงนี้มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอบของ ประตูของเขานะคะ จะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า two-tone ภายในก็จะเป็น two-tone สีดำนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้2ใบนะคะ คุณลูกค้ามีช่องเสียบ USB นะคะ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ body two-tone จะเป็นสีครีมนะคะ คุณลูกค้าตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายสวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะพื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะเบาะปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในตัวเบาะของเรานะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ Honda City นะคะ 1.5V ปี 2016 คันนี้นะคะ ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 395,000 บาทนะคะ จองเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเรื่องรถ หรือปรึกษาเรื่องเครดิตกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ออปชั่นครบเครื่องฟังก์ชันจัดเต็มน่าใช้งานแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้ากระเป๋าเดินทางได้ต่างๆนานานะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกขาดใดๆเลยนะคะยางนะคะก็จะเป็นยางเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ามาดูอุปกรณ์กันบ้างนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เนาะสังเกตได้จากน็อตนะคะ ไม่ถลอกนะคะ หรือไม่มีสะเก็ดใดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตัวน็อตก็ยังมีรอยเม็ดอาร์ตอยู่นะคะ คุณลูกค้าของเรานะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ ตัวรถนะคะ คุณลูกค้าคุณภาพคัดเกรดเอเลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ รอยแต้มสีทุกจุดนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีทุกจุดของตัวเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องนะคะ ขนาด 1.5 ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ คุณลูกค้าทุกอย่างนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตในส่วนของฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ รถของเราเป็นโครงสร้างเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ 1.5V ปี 2016 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 395,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ลูกค้าจองเข้ามาเลยนะคะ 5,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing นะคะ เรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะคุณลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาพิงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ